สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผม วันนี้เรามาดูยักษ์ใหญ่ ขึ้นคันนาหน่อยนะครับผม นี่ครับ ดันดิน ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่เพื่อปลูกข้าวแล้วแต่ว่า คันนานี่ ไม่ได้ทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำพอได้ขังน้ำนะครับ พอเขาเอาข้าวออกแล้วเขาก็จะ ปลูกอ้อยกันนะครับผม อันนี้ก็คือ เช่าที่ เอ้ยที่เช่าที่เช่า ทีมงานพรเจริญนี่เขาจะปลูกข้าวก่อนนะครับถึงเขาถึงจะอันนี้ เช่าปุ๊บเขาก็จะใส่ข้าวใส่ข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวออกแล้วก็ปลูกอ้อยต่อเลยนะครับ ก็คือข้าวที่ได้ก็เอาไปขาย ทำนาเยอะฮะทีมงานนี้ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง มาดู ที เอ็ม ยักษ์ใหญ่ขึ้นคันนาหน่อยครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ รถใหญ่ๆมาดันดิน อย่างนี้เนาะ แต่ว่าดูจากพื้นที่แล้วเขาน่าจะดันอยู่หลายวันแล้วแหละครับ แต่ผมไม่ได้มา โอ้แรงมากแรงมาก ใบมีดแปดฟุตดูเล็กไปเลยนะครับ คันนี้ยิ่งไม่มีเสียงเลยครับ ที เอ็ม ที เอ็ม คนขับวันนี้เป็นเถ้าแก่ใหญ่ขับเองนะครับนี่ ระดับปรมาจารย์เลยนะนี่ โอ้ ที เอ็ม มีหอนด้วยเหรอ ขนาดเทอร์โบเดิมโข่งเดิมท่อเดิมยังหอนอีกนะครับ อ่าวันนี้ปรมาจารย์มาขับเองนะครับผม เจ้าของกิจการ วันนี้ผมก็เลยมาถ่าย ให้ชมพละกำลังของ ที เอ็ม หน่อยครับว่าจะเป็นยังไง ดันดินอย่างนี้ชิวๆเลยครับ เนี่ยพ่อพ่อแกไถตีแนวไว้แล้วนะ ว่าจะเอา แนวไหนแนวไหนเนาะเนี่ยมันจะได้ตรงนะครับผม ดูฮะใบมีดแปดฟุตดูเล็กไปเลยรถคันใหญ่มาก อือ สมัยเมื่อก่อนนี่ ก็พ่อนี่แหละฮะหาปรับนาแถวนี้ ตั้งแต่สมัยเผาเดียว อ่ะวันนี้มาทบทวนวิชาหน่อยว่างั้น <laughs> อืม เนี่ยแกไม่ค่อยได้ขับนะครับ พ่อแกไม่ค่อยได้ขับ อาจจะไม่ชินมือ ปกติแกไม่ขับเลยนะ ที เอ็ม เนี่ยเห็น พี่ๆเขาบอกว่าพ่อแกไม่ขับเลย แกบอกว่ามันคันใหญ่ วันนี้แกเลยเอามาลองหน่อยครับตั้งแต่ติดชุดด้านหน้าไปแกยังไม่เคยลองเลยแกก็เลยเอามาลองหน่อยครับวันนี้ ปกติพ่อแกขับแต่ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ อ่ะรุ่นไหนแกก็ขับได้ ระดับฝีมือขนาดนี้ คันนี้เป็นชุดด้านหน้าของ ที ที First นะครับ แต่ว่าคัน ที เอส เป็นของไคคิงหลี Control ใบมีดมันจะไวกว่า control ปกติอยู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นชุด control ของของมันเลยจะ control จะจะเลี้ยงจะเลี้ยงใบมีดง่ายนะครับ ก็คือถ้าเป็นชุด control ของมากับชุดใบมีดเลยมันจะเลี้ยงง่ายนะครับ แต่อันนี้ไปมาติดกับ อะแดปเตอร์ของ รถไถนะครับ มันก็เลย ถ้าไวก็ไวมาก ถ้าช้าก็ช้าไปเลยนะ ถ้าคนไม่เคยขับนี่ ขับไม่เป็นแน่นอนครับ เลี้ยงยากมากเลย โอ้โห เป็นไง รถคันใหญ่ๆ ใบมีดเล็กไปเลย เนี่ยเรื่องม้วนดินนี่ไว้ใจเขาเลยครับที่ที่เฟิร์ส ชุดใบมีดก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไรเลย ปกติถ้าเอามาดันนาเกียรนาอย่างนี้มันต้องแต่งใบมีดก่อนครับ ดูความแรงฮะ อุ้ย ถ้าเสียงดังเหมือนรถเซเบตนี่บอกเลยว่าหอนแน่นอนฮะ นี่ขนาดโครงเดิม ท่อเดิมก็ยังหอนครับเนี่ย เบาๆ อ่ะจะเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูว่าพ่อแก จะขึ้นเหยียบหรือเปล่านะครับ หรือยังไง เอาข้ามมาแล้วครับ น่าจะขึ้นแล้วครับดูทรงแล้ว ไม่ขึ้นเหรอหรือจะเอาทางนี้ อ๋อยังยังยังเดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะน่าจะขึ้นแล้วครับ นั่นไงว่าแล้ว เพื่อความแน่น ขึ้นเหยียบซะหน่อย ไป อ่าเสร็จแล้วครับผม ขึ้นเหยียบนี่ก็คือเอาเลยนะครับ ไม่ได้พิธีพิถันนะครับ ทำพอได้ใส่ข้าวใส่ข้าวเสร็จก็เอาออกปลูกอ้อยนะครับ อ่าเรียบร้อย น้ำหนักตัวเกือบเจ็ดตันนะครับรถนี่